นี่มาอยู่ในเกม The Battle Cat ใช่ปะวะไอ้เหี้ย เออนั่นแหละไอ้สัตว์ มันเหมือนเกมอะไรวะ ไอไอ LINE Rangers เออ มันเหมือนเกม LINE Rangers เลยไอ้เหี้ย เฮ้ยเหี้ยแมวกู โอ้โหแมวกัดกับหมา หมากัดกับแมว กูเรียกได้สองตัวเนี่ยไอ้เหี้ยพลังมิตรภาพเนี่ยกัดกัดมันลูกพ่อ นั่นแหละ โอ้ยเหี้ยโคตรเบาไอ้สัตว์ เข้าทีละเท่าไหร่วะ สิบหกเหรอโอ้โหเข้าทีละแปดโคตรเบาไอ้กูลองยิงนี่ อะไร อะไรอ่ะ ยิงได้แค่นี้เองเหรอ โอ้โห เหี้ยระยะระยะปืนมึงโคตรสั้นอ่ะ เออ เออเหี้ย อะไรเนี่ย ล็อกอินประจำวัน อาหารแมว <laughs> ทำยังไงได้ มีให้กูอัปเกรดด้วย อัปเกรดอะไรอัปเกรดแมวไอ้แมวใหม่แมวแท้ง เหี้ย อะไรเนี่ยเต็นท์เหรอ มึงดูแม่งเดินดิ <laughs> แม่งเดินดูดิดิโคตรน่ารักเลย <laughs> น่ารักจัด เหี้ยแม่งมีงูด้วย เหี้ยมันมีงูอ่ะ <laughs> มีมีงูทำไง ต้องกูต้องเรียกแมวแท้งเหรอ นี่ไอ้เหี้ย โคตรใหญ่โคตรยาว เหี้ยเอ๊ะคำกูแปลกๆนะ เหี้ยโคตรใหญ่โคตรยาว เหี้ยโคตรอึด อึดจัด เนี่ยปืนใหญ่กูมาแล้วแต่ยิงไม่ถึงโอ้โหอนาถจัด ไอ้เหี้ยแมวแท้งกูมีสองตัว ลูกกระจอกมีไม่รู้กี่ตัวไอ้เหี้ยโคตรเยอะ เออจะว่าไปกูก็อยากกลับไปเล่นนะเว้ยเหี้ย LINE Rangers อะ เออเดี๋ยวค่อยมีเวลาเดี๋ยวกูกลับไปอ่านแล้วกัน โควิด ไงไม่นี่ไงเนี่ย เนี่ยกำแพงเมืองจีน เนี่ยแมวแทงแมวแท้งกู แมวแท้งกูมาแล้ว เนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยกูไอ้เหี้ยกูอนาถกับปืนใหญ่นิวโออาร์มสตรองกูไอ้เหี้ยยิงโคตรสั้น
นี่ชินปจิทำอะไรของแกเน่ะฉันไม่รู้นะว่าแกกำลังเข้าใจอะไรผิดนะ แต่ว่าเจ้านี่น่ะมันคือปืนใหญ่นีโออาร์มสตรองไซโคลนเจ็ตอาร์มสตรองยังไงเล่า
ทำไมกูรู้สึกว่าแม่งกัดเบาจังวะ หรือมันอึดขึ้น ไม่รู้แต่แมวแท้งกูตีทีละสองโคตรเบาไอ้เหี้ย กูเชื่อแล้วมึงเป็นแท้ง เออนั่นแหละ มีแมวใหม่เอ้ยแมวใหม่ ไหนไหนไหน เหี้ย แมวอะไรวะ เคโทส <laughs> แมวเคโทส <laughs> นี่เลย เนี่ยลูกรักกู เฮ้ยไทย <laughs> มีไทยด้วยเหรอ กูจำไม่ได้แต่ก่อนมันมีหรือมีอยู่แล้ววะเหี้ยกูจำไม่ได้ ไหนไทย นี่ไงเหี้ยเป็นวัดเลย ได้เหี้ยวัดเนี่ย <laughs> วัดหนองวัดหนองอีตุ้ยเดี๋ยวมึงเจอแมวกู ไอ้แต่แมวขวานกูใช้สองร้อยเลยโคตรแพงไอ้เหี้ย วัยรุ่นสร้างตัว <laughs> วัยรุ่นสร้างตัวเงียบได้แล้วแมวขวานกู ไอ้แม่งถือขวานดูดิดูดิแม่งโคตรน่ารักเลยแต่ละตัว ลองซับดิ อืออุ้ย เฮียสับทีมีกระเด้งไอ้เฮียโอ้โหโคตรแรง แรงแรงแรงไอ้เฮียอู้โคตรเก่งโคตรเก่งเก่งเก่ง เฮียไอ้สัตว์ฝูงชน ไอ้เฮียเนน <laughs> เฮียเนนเอาเนนกูแตก ไอ้เหี้ย อุ้ยเหี้ยฟาดโคตรแรงไอ้สัตว์ อือ ฟาดแรงจัดอู้ เฮียฟาดโคตรแรงเลยแมวขวานกู กัมพูชาหรือลาวะ เออกัมพูชา นี่ไงเหี้ย อะอะไรวะ ไอ้กำแพงจีนไม่ใช่ กำแพงวัด <laughs> กำแพงวัด แป๊บนึงเฮียมึงรอแมวขวานกูก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจ้างกรรมกรไปแกะสลักแมวขวานนี่เฮีย โอ้โหเฮียแมวกู เนี่ยเดี๋ยวมึงเจอแมวขวานกูเนี่ยแม่งเฮียมาแล้วนี่ไงสัตว์นี่ไงโอ้ย เฮียโคตรเก่งไอ้สัตว์เนี่ย โอ้โห สู้ไม่ได้น้อง มึงดูดิ สองตัวก็ไหวอ่ะ เฮ้ยแต่คนมันอึดจังวะเนี่ยกูยิงเลย นี่ไงสัตว์ตายหมดเออ <laughs> เนี่ยเหี้ย นี่โฮอาร์มสตรองกูได้ใช้สักที มึงไม่ออกมาอีกแล้วเหรอ เออ ฟิลิปปินส์วะ แล้วฟิฟิลิปปินส์มันอยู่นี่เหรอวะ เออเออเออใช่ใช่ใช่ เหี้ยกูหลอนอะไรเนี่ยฟิลิปปินส์มีต้นกล้วยด้วยเหรอวะ กูอยากเจอความท้าทายอ่ะ กูอยากรู้ว่าฟิลิปปินส์มันจะมีอะไรมาวัวไหม กระทิง หรือหมู ไม่รู้แต่แมวขวานกูมาไล่สัตว์ ไอ้เหี้ยเรียกตัวอื่นบ้างเฮีย เดี๋ยวแม่งน้อยใจ เออแต่จริงๆแมวขวานกูคนเดียวก็พอแล้วแต่พวกมึงสองตัวไปเลย ยิงบีม โอ้ม โอ้โหกูได้แมวขวานมาคือชิลเลยอะ ผ่านได้ทุกด่านเลยมั้งเนี่ย เออ โอ้ยชิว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 จัดมีแมวใหม่อะ ไหนไหนแมวใหม่ แมวอี อะไรคือแมวอีวะ แมวมีแมวพิเศษด้วย เฮียแมวพระเจ้า อะไรแมวนินจา เอ้ยยี่ห้ายี่ห้าหารแมวเองนี่ซื้อเลย ไหนใช้เลยเออ กูอัพเลย ตัวมันเก่งไหมวะ คือคือกูอยากรู้อย่างเดียวมันเก่งไหม มีการจัดทัพด้วยโอ้ย โอ้สองร้อยเอง เนี่ยกูรีบใช้เลยไปเลยเอ๊ะ ไอ้บ้านปราสาทแบบนี้มันที่ไหนวะ ฮิโรชิมาไหม ไม่รู้กูจำไม่ได้ <laughs> หรือหรือไม่ใช่ที่กูพูดมาข้างต้นทั้งหมดเลยวะ แรงไหมวะ เฮีย โอ้ยพ่อพ่อแมวขวานกูเลยไอ้เฮียเผลอๆเก่งด้วยซ้ำ นินจาโคโรฮะ โอ้โหโคตรแรงไอ้เหี้ย อุ้ยแต่เลือดบ้านแม่งสองพันสี่ โคตรเยอะ อุ้ย เฮียหมูเด้ง เฮ้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ยหมูเด้ง เฮีย หมูเด้งมาไงเนี่ยเฮียโอ้โห อีกัดโคตรแรงไอ้สัตว์ โอ้โหหมูหมูเด้งกูกัดแมวกูแตกเรียงตัวเลยเฮีย ชิบหายแล้ว ชิบหายสัตว์หมูเด้งมา ไอ้เหี้ยมึงรอก่อนนะสัตว์เดี๋ยวมึงเจอปืนใหญ่นีโออาร์มสตรองกูนี่ไอ้สัตว์ นี่ไงเหี้ยไม่ตาย ไม่ตายมันไม่ตายเหี้ยชิบหายแล้วเหี้ยชิบหายแล้วกูต้องเรียกแมวแท้ง แมวแท้งเออ เออแมวแมวแท้งกูยืนยาวไอ้เหี้ยแล้วมึงจะไปยืนหน้าเนี่ยแมวแท้งทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์มึงเจอกูยิงอีกรอบนึง เออ ไม่ตายเออเหี้ยกว่าจะตายไอ้สัตว์โอ้โห เหี้ย เหลือเชื่อญี่ปุ่นไม่มีหมูเด้งด้วย เหี้ยรถเป็นน้ำ เหี้ย เออ เออเหี้ยไหนกาชาแมวนี่ไงกาชาแมวกู มีแบบ เออกูเปิดนี่ก่อนแล้วนะ ไป ได้เหี้ย อะไร อืมคือมึงไม่ใช่แมวด้วยซ้ำอ่ะการวิจัย คือเหี้ยอะไร โอ้โหเหี้ยแมวซ้ำ เออดี ดีมาก ไอ้นี่คืออะไร สูบฟรีถ้าดูโฆษณา ได้เหี้ยกูไม่ว่า ไป โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหไม่ทันให้กูอัดเลยสัตว์ ดี เหี้ยอะไรคือดี โอ้โหเหี้ยแม่งไม่ได้แมว เสียเวลากูด้วยเนี่ยไอ้เหี้ย ของจริงอยู่ตรงนี้ คือมึงมีตู้ให้กูเลือกอะสองตู้งั้นกูเปิดใบละตู้เลยเออ เหี้ยกาชาทอง เอ้ย แมวอิปโป้ ใช่ไหมวะ แมวสิงสังเวียน ก้าวแรกสู่สังเวียน โอ้โห เฮีย อ่ะ อีกตู้นึงอะได้อะไรวะ ฮะ บัทาดอร์ เออ <laughs> ไอ้เหี้ยพวกสองตัวแม่งทำไมมันแลดูกากจังวะ มีแลกเป็น เอ็กซ์ พี ด้วยเหรอ โห มึงให้กูแสนหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวยัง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  กูกูเชื่อว่าแมวมึง กูกูเชื่อว่ามึงต้องเก่งอ่ะเออ ถ้าแลกได้ขนาดนั้นอ่ะกูเชื่อว่ามึงต้องเก่ง ไป นี่การวิจัย อ๋อ นี่อ่ะบวกหนึ่ง แล้วไงต่อ เออแล้วแมวกูก็หมดเลย แค่นั้นเลย เฮียไม่ ไม่ไม่มีเฮียอะไรบอกกูเลย อ่าเนี่ย เวลารางวัลฟรีเหรอ เอาได้ดิ <laughs> ได้ดิให้รางวัลกูฟรีอ่ะได้ดิ นี่ ไม่เห็นมีเลย เดี๋ยวกูจะทับก่อน ออสเตรเลีย ออสเตรเลียเนี่ย แม่ลิ้นกูพันหมดละ อ๋อสับสับได้ เหี้ยไม่เหมือนลาเรนเจอร์ ลาเรนเจอร์ไม่ต้องกด เลยหมีโคล่าออสเตรเลียมีหมีโคล่าด้วย มีแหละมั้งไอ้เหี้ย เขาใส่มา กูอยากรู้มันทำอะไรได้อาจจะสอนเชิงมวยมึงก็ได้ด้วยเวยไอ้เหี้ย บัวขาว <laughs> สอนเชิงมวย เงี้ยมาแล้ว นี่ไงอุ้ย นี่ไงสัตว์ เจอแมวกูเย็บ นี่ไงเย็บเปอร์คัตด้วย แล้วแมวมึงแลดูตัวใหญ่จังวะ บัตรดอกลัว มึงจะเรียกวัวไหม คืออะไรอ่ะ คือมึงสะบัดผ้าแค่นั้น โอ้ย ไปหาสัตว์นิวอาร์มตองกู มันมันมันจะมีเรียกตัวเหมือนในญี่ปุ่นไหมวะ กูเริ่มหวั่นเริ่มหวั่น หวั่นนิดนึง เสกวัวมาชนเนี่ย หรือไม่มีเลย หรือหรือหรือตัวมีแค่นั้น ตัวมึงทำเหี้ยอะไรได้เนี่ยเออสรุปแล้วก็คือ ตัวมึงกาก